สวัสดีค่ะ
ดีครับครับ
สวัสดีท่านพลโทบุญสินพาดกลางนะคะแม่ทัพภาคที่สองค่ะ วันนี้นะคะเรามีนัดได้ พูดคุยกับท่านนะคะทาง The Reporter นะคะมามอบของนะคะร่วมกับมูลนิธิหัวใจบริสุทธิ์เพื่อให้กับทหารชายแดนนะคะ หนึ่งเดือนจากการปะทะแบบ สำหรับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะพื้นที่ทัพภาคสองมาจนถึงวันนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างคะท่านแม่ทัพคะ
ก็สถานการณ์ หยุดยิงครับ หยุดยิงก็คือทั้งสองฝ่ายก็หยุดยิงก็ ก็เสริมความมั่นคงแล้วก็ปรับปรุงฐานที่มั่นในแนวเขตของใคร ของมัน ก็ดูแลแต่ละฝ่ายไม่ให้ลุกล้ำเขตแดน ก็ระหว่างนี้ก็มีการเจรจาตามขั้นตอน
อืม
ตั้งแต่หลังจาก จี บี ซี คราวที่แล้วก็ต่อมาก็ อาร์ บี ซี เมื่อวานนี้
อืม
ระดับแม่ทัพต่อไปก็จะมีการประชุมของ จี บี ซี อีกครั้งหนึ่ง ทราบว่าน่าจะประมาณต้นเดือนหน้าครับ
ค่ะ เมื่อวานมีประชุม อาร์ บี ซี โดยเฉพาะพื้นที่ทัพภาคสอง ท่านแม่ทัพก็ไปประชุม แต่ว่าตอนเย็นกลับกลายเป็นว่ามีพลทหารของเราไปเหยียบทุ่นระเบิดขึ้นมาอีกใช่ไหมคะ
มันอาจจะเป็นเป็นเรื่องคนละเรื่องเดียวกัน
อืม
ซึ่งหนึ่งในนั้นเรา ได้ ขอให้กัมพูชาเนี่ยช่วยกันในการเก็บกู้ทุ่นระเบิด
ค่ะ
เรายืนยันว่าเราปฏิบัติตาม อนุสัญญาออตตาวา ไม่ใช้กับระเบิดทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ตามเงื่อนไขที่เราเป็นประเทศสมาชิกอยู่ เขมรก็เป็นเช่นกัน เรายึดถือ กฎกติกานั้นโดยเคร่งครัดเฉพาะประเทศไทยนะแต่เขมรไม่ได้ยึด ก็จะตีรวนไปเรื่อยแล้วก็เรายืนยันว่าทุ่นระเบิดกับระเบิดนั้นเป็นของใหม่
อืม
ยืนยันว่าบางบางใหม่อยู่แล้วครับ
อืม
เราก็ ยื่นเข้าไปในข้อเสนอ อาร์ บี ซี ว่าให้ช่วยกันเก็บกู้ แต่เขาก็ ก็อาศัยว่า ขอให้เป็นข้อตกลงของ จี บี ซี แล้วกันหน่วยเหนือ
อืม
แต่แม่ทัพ เขมรไม่ได้มี อำนาจในการที่จะตกลงใจเรื่องนี้
ค่ะ
ครับ
แต่ตั้งแต่มีข้อตกลงหยุดยิงตั้งแต่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะคะ ไทยเราได้ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงมาโดยตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ครับไม่มี เราไม่ได้ยิงไม่ได้ทำอะไรเพียงแต่ว่าเราปรับปรุงฐานที่มั่นตามปกติของเราอยู่แล้ว
อืมค่ะ
ลวดหนามเราก็กั้น กั้นที่ที่มั่นที่ตั้งฐานเรา
ค่ะ
ปกติ
อืม แต่เรื่องสำคัญคือเรื่องทุ่นระเบิด ซึ่งอาจจะเป็น เหตุผลสำคัญเลยที่เป็นที่มาของการที่เกิดความตึงเครียดและการปะทะกันในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม เพราะว่า ทหารไทยเราไปเหยียบทุ่นระเบิดใช่ไหมคะท่าน
แน่นอนครับเป็นส่วนหนึ่งของความตึงเครียดอยู่แล้วครับ
อืม
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไม่ควรมี การวางกับระเบิด
ค่ะ
อันนี้ก็ที่แน่ๆคือเป็นกับรุ่นใหม่
อืม
การวางใหม่ ก็เป็นลักษณะเหมือนไม่ยอมรับแล้วก็มันเหมือนกับก็เหมือนกับการยิงชนิดหนึ่งเหมือนกัน
อืม
การเอาระเบิดเข้ามาวางเราก็ถืออย่างนั้น
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เหมือนเป็นการละเมิดอธิปไตยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เอ่อ ท่านคะ ชัดเจนทหารของเราบาดเจ็บ แล้วเราก็มีหลักฐานทั้ง เอ่อ ทุ่นที่ไปขุดเจอใช่ไหมคะ รวมถึง
ใช่
เอ่อ แม้กระทั่งตอนล่าสุดตอนนี้เรามีคลิปที่บอกว่า เออ ทหารกัมพูชาอ่าใช่ค่ะ
อยู่ในมือถือเขาอะนะ ครับ
แต่ว่าฝ่ายกัมพูชายังคงปฏิเสธว่า ไม่ใช่นะคะ จริงๆแล้วในสภาพพื้นที่ในข้อเท็จจริง ท่านมีโอกาสได้ไปตรวจพื้นที่แล้วด้วยค่ะ อ่า ลักษณะการวางหรืออะไรมันความเป็นไปได้มัน มัน มัน เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ถ้ามันไม่ให้การวางใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่เป็นไปไม่ได้ครับก็ถือว่าเป็นการวางใหม่
อืม
สภาพพื้นที่ที่มันไม่เคยมี ก็พื้นที่กำลังพลเราเดินประจำ พอเดินอีกวันหนึ่งมันมี
อืม
แล้วก็สภาพ สภาพกับระเบิดเป็นรุ่นใหม่ไม่มีสนิม แล้วก็ใบหญ้าที่ปกคลุมเนี่ย มันไม่มีเถาวัลย์ขึ้นมันเป็นหลักการ เล็กน้อยที่เราวินิจฉัยได้เลยไม่ต้องเอาผู้เชี่ยวชาญมาก็รู้ว่าเป็นกับระเบิดใหม่ครับ
อืม เพราะว่ารักษาพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นช่องบก ช่องอานม้า ภูมะเขือ หรือแม้กระทั่งที่ เอ่อ เอ่อ สุรินทร์ใช่ไหมคะปราสาทตาควายตะมันโท
ครับตาควายครับ
คือก่อนหน้านั้น สมมติว่าเรานับตั้งแต่ปี ห้าสี่ ก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับครับ
เอ่อ ก็จะมีทั้งทหารไทยและกัมพูชาเราก็อยู่ก็ไม่ได้มีใครที่เหยียบทุ่นระเบิด
ใช่ครับไม่มีครับ
อือฮึ หรือถ้าย้อนไปตั้งแต่ทุ่นเก่าสมัยสงครามเวียดนามหรือสงครามเขมรแดงก็คือ เอ่อ มันมีการเก็บกู้นะคะ อยู่มาโดยตลอดแต่
ใช่ครับ
ช่วงที่เกิดการปะทะ ยี่สิบสี่ เอ่อ ศูนย์บริการทุ่นระเบิดแห่งชาติเขาก็หยุดปะทะดังนั้นตรงนี้เราก็มั่นใจยืนยันในหลักฐานว่ามัน มันต้องมาวางใหม่แน่นอนใช่ไหมคะ
มั่นใจครับเราก็เราฟ้องไปแล้วนี่ครับฟ้องไปที่
อืม
ยู เอ็น ไปแล้วกระทรวงต่างประเทศตอนนี้อยู่ทราบว่า ดำเนินการแล้วแล้วก็อยู่ในระหว่างการประท้วงเป็นทางการแล้วก็เรารวบรวมหลักฐานที่ชัดเจนอยู่แล้วครับ
อืม
รวมถึงคลิปอยู่ในโทรศัพท์มือถือ แน่นอนเลยครับไม่ต้องถามเขมรหรอกครับเขมรมันไม่ยอมรับหรอกครับ
อืม
ครับ ไม่เคยยอมรับเรื่องพวกนี้แหละครับใครจะไปยอมรับว่าตัวเองวาง
ก็ อืม อืม
เป็นไปไม่ได้ครับแต่เราก็ว่ากันไปตามนั้นสังคมก็รู้อยู่แล้ว
อืม อืม ค่ะ แต่ตรงนี้ค่ะ มันจะกลายมาเป็นเงื่อนไขให้เกิดการปะทะรอบใหม่ได้ไหมคะ
ก็เราก็พยายามอดกลั้นนะอดกลั้นแต่ก็มีโอกาส
อืม
ห้าสิบ ห้าสิบ มีโอกาสครับเราก็พยายามอดทนแล้วก็
อืม ค่ะ
ใช้โดยสันติวิธีแล้วก็ประท้วงตามหลักตามขั้นตอนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อดทนอดทนนะเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยที่สุด แล้วก็หามาตรการเฝ้าระวังน้องๆที่อยู่เดินลาดตระเวนว่าอย่า
อืม
อย่าไปประมาทแม้ว่าเส้นนั้นจะเคยเดินแล้ว
อืม
แล้วมันอยู่ในเขตเราก็ตาม จะต้องมี ยิ่งอยู่ใกล้ ทหารกัมพูชาทหารเขมรเองก็ต้องระวังมากขึ้น
ค่ะ ที่ท่านบอกว่าเราอดทนอดกลั้น แล้วก็มันอาจจะ ห้าสิบห้าสิบ เพราะว่า เอ่อ มันอาจจะมีการยั่วยุหรือมีอะไรที่ทำให้เกิดการตึงเครียดขึ้นมาอีกไหมคะ
ครับ ใช่ครับอาจจะมีการยั่วยุหรือฝ่าย เขมรเองอาจจะทำอะไรที่มัน ยั่วยุหรือลุกล้ำอธิปไตยด้วย ด้วยเหตุการณ์ต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้
อืม
ในระหว่างนี้เพราะว่ามันประจันหน้ากันตลอดแนว ก็เป็นไปได้ครับเป็นไปได้
อืมค่ะ
เราก็ไม่ไม่เป็นฝ่ายริเริ่มก่อนอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
ใช่ครับฝ่ายเริ่มก่อนที่เขายิงที่ตาเมืองทมนะครับที่เราปิดเขาไม่พอใจก็ยิง
อืม อืม
เราปิดเพื่อไม่ให้เกิดการทะเลาะกันครับ
ค่ะ แล้วก็ที่ผ่านมาที่ท่านบอกก็ย้ำตัวท่านแม่ทัพเอง หรือแม้กระทั่งทหารที่หน้าแนวทุกหน่วยเราอดทนอดกลั้นจริงๆ
ใช่ครับใช่ครับ
เอ่อ กัมพูชาเขมรไปบอกว่าโอ้ยท่านแม่ทัพภาคสองกระหายสงคราม หาว่าเออสิ่งที่ท่านพูดอะไรเงี้ยแบบ เอ้ย เราพร้อมเนี่ย แต่จริงมันก็
แต่ถ้ารบก็ ก็ต้องใช้วิญญาณของนักรบก็ต้องกระหายในการรบอยู่แล้วครับถ้ารบกันนะแต่ถ้ายังไม่รบผมก็ไม่กระหายแล้วครับ
อืม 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 อือฮึ
รบก็ต้องรบเต็มที่อยู่แล้ว
ค่ะ นี่คือคำพูดที่เราแสดงถึง โอเค หลักการของทหาร
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ แล้ว
เราก็บอกว่าอย่าให้รบนะแต่ถ้ารบ เราก็ เต็มที่ แค่นั้นเองครับไม่ไม่ได้มี
อืม
เผด็จการหรือกระหายสงครามอะไรเราไม่อยากให้สูญเสีย
อืม
กำลังพลอยู่แล้วนะครับ
อืมอืม
ทั้งสองฝ่ายนั่นแหละครับ
ค่ะ ดังนั้นแนวทางตามข้อตกลงหยุดยิง โดยเฉพาะ เอ่อ สิบเอ็ด ข้อจาก อาร์ บี ซี เมื่อวานนี้ค่ะ เรามองว่ามันจะมีโอกาสที่จะพัฒนาไปสู่การ เอ่อ เจรจาพูดคุยหรือแก้ปัญหาอย่างสันติด้วยกันจริงๆไหม
ก็มีโอกาสในระดับหนึ่งครับขึ้นอยู่กับความจริงใจของของเขมรมากกว่า
ค่ะ อืม
ทุกอย่างที่ที่มันเริ่มมาก็เพราะเขมรทั้งนั้น
อืม
ที่ล้ำเข้ามาที่ช่องบก
ค่ะ
ต้นสัตบันเห็นไหมครับ ก็เขมรนี่แหละเริ่มเริ่มมาก่อน มันจะมาบอกว่าเราเป็นคนหาเรื่อง
อืม
คุณต้องย้อนมองย้อนกลับไป แล้วก็ลูกน้องก็ไปเหยียบกับระเบิด
อืม
ที่ช่องบก เราบอกให้ถอนไปก็ไม่ถอนจนกระทั่งปิดด่านพอปิดด่านเสร็จ ถึงยอมถอน
อืม
มันก็พัฒนาเรื่อยๆแล้วก็มา action ที่ตาเมืองทม มากวน ก่อกวนที่ตาเมืองทมตาควาย ก็เขมรเริ่มทั้งนั้น ครับ ต่อไปนี้ผมก็ครั้งต่อไปนี้ก็มันก็น่าจะสูตรนั้นแหละครับ
ค่ะ อืม
พวกเราไม่ได้เริ่มก่อนครับ
ค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าโอเคกลับมาแบบเกิดการปะทะหรือ เอ่อ ไม่ เกิดการปะทะขึ้นมารอบสองอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับฉีกข้อตกลงหยุดยิงสถานการณ์มันอาจจะกลับไปเลวร้ายหรือเปล่า
มันเป็นการหยุดยิงชั่วคราว ไม่ใช่หยุดยิงถาวรนะครับ
อืม
แต่ถ้ามันเกิดขึ้นด้วยเหตุผลใดๆมันก็ ก็ระหว่างนี้แหละครับ ระหว่างนี้ก็ต้อง ทั้งสองฝ่ายก็อยู่อย่างเงี้ยมาวางระเบิด
อืม
วางไปวางมาอย่างเงี้ยครับเมื่อถึงเวลาหนึ่งที่ หรือฝ่ายลูกน้องเขมรอาจจะทำอะไรอาจจะโมโหอาจจะ เครียดอะไรยิงเข้ามามันก็จะเป็นการ ก็ต้องเริ่มเริ่ม
ละเมิด ละเมิดอืมอืมอืมก็อาจจะต้องมาคุย
ละเมิด แต่เราก็เน้นย้ำลูกน้องเราว่าให้อดทนนะเพราะว่ามันอยู่ในเงื่อนไขพวกนี้อยู่ครับ
อืมอืมค่ะแต่ทีเนี้ยค่ะในที่ผ่านมาก็ แม้ทางประชาชนก็เชื่อมั่นในตัวท่านแม่ทัพ ที่บัญชาการอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็เป็นผู้นำในการรบอยู่ในพื้นที่นี้แต่เดี๋ยวท่านเหลือเวลาอีกเดือนหนึ่งต้องเกษียณละหลายคนก็เอ๊ะไม่มีท่านแม่ทัพแล้วเราจะรบชนะไหม
ชนะครับ ผมอยู่อยู่แล้วครับ ผมเกษียณจากตำแหน่งแต่ไม่ไม่ได้เกษียณจากคนไทยนะ ถึงเวลาหนึ่งก็ถ้ามีผู้บังคับบัญชาสอบถาม ความเห็นถามข้อพิจารณาถามข้อเสนอแนะผมก็พร้อมที่จะตอบเสนอแนะให้
อืม
แต่ผมเพียงแต่ไม่มีอำนาจไปสั่งการต้องให้แม่ทัพใหม่ท่าน
อืม
ผมก็ยังเป็นที่ปรึกษาในฐานะเป็น เพื่อนพี่น้องๆในกองทัพบกอยู่เช่นเดิม
ค่ะ
ครับ
คือหลังสามสิบกันยาเนี่ยท่านไม่ไปไหนแหละอืม
ผมยังอยู่ครับผมฝากไปถึงเขมรด้วยครับว่าผมยังอยู่
อืม บอกไปถึงคุณเซนกับคุณมาเน็ตเลย
ผมยังอยู่ครับ
อืมนะ แล้วก็จะได้มีโอกาสในการช่วย
มีครับ
ได้มากด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ
เอ่อ ตัวท่านยังอยู่สถานการณ์อาจจะยังคง ต่อเนื่องเพราะว่ามันก็ต้องมีขั้นตอนในการที่จะพูดคุยมันไม่ได้มีปัญหาเรื่องการรบณวันนี้มันยังมีเรื่องของการเรื่องเขตแดนที่ยังต้อง หาทางในการพูดคุยกันอีกนั้นท่านก็เองก็มองว่าก็ จะช่วย
ช่วย
ติดตามปัญหานี้ต่อ
ช่วยติดตามแล้วก็ช่วย ช่วยเป็นกำลังใจให้แล้วก็ ช่วยเสนอแนะในส่วนที่ที่เรา เสนอแนะในความคิดเห็นของเราให้ท่านแม่ทัพใหม่ท่านจะ
อืม
รับไปปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติก็ขึ้นอยู่กับท่านรวมกับกระบวนการที่
อืม
การทหารบกท่านก็จะต้องให้ความสำคัญกับแม่ทัพท่านใหม่
อืมอืม
ตัวผมเองก็ ในฐานะที่ผ่าน ผ่านความวุ่นวายตรงนี้มาก็อาจจะมีส่วนหนึ่งที่มีข้อมูลก็จะ
ค่ะ
ก็ยังอยู่ครับไม่ได้ไม่ได้ทิ้งประเทศชาติไปไหน ก็ยัง ให้คำปรึกษาแล้วก็
อืม
เหมือนเดิมครับผมยังอยู่ไม่ได้ไปไหน
อ่าจริงท่านอาจจะตอบไปหลายครั้งแล้วว่าเออเกษียณแล้วยังแบบใช้ยังคงมีความเป็นแบบทหารพลโทบุญสินพาดกลางหรือจะไปเป็นนักการเมืองมีคนบอกโอ้อยากให้ท่านไปเป็นนายก
ตอนนักการเมืองผม พูดไปหลายรอบแล้วครับถ้า
อืม
ผมไม่เล่นอยู่แล้วหนึ่งหนึ่งในเหตุผลที่ผมมีพี่น้องประชาชน อยากรู้จักผมมากที่สุดประเด็นหนึ่งก็คือผมไม่เล่นการเมือง
อืม
ด้วยเหตุผลนี้ที่เขาอยากคิดว่าน่าจะมีความ เป็นกลางแล้วก็มีความจริงใจกับพี่น้องคนไทยทุกคน ครับเพราะว่าผมประกาศไปยืนยัน ก็ยืนยันว่ามีพี่ๆน้องๆได้ได้มาให้ข้อเสนอเรื่องการเมือง
อืม
หลายพรรคหลายท่านต้องต้องต้องขอบคุณนะฮะแต่ว่าผม ผมตกลงใจไปหมดแล้วว่าผมผมไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องเหล่านี้ก็ขอเป็นที่ปรึกษาให้กับประเทศชาติ
อืม
ก็ ยังเป็นราชองครักษ์พิเศษให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อ
อืมอืมค่ะนะคะนั่นก็จะเป็นบทบาทของท่านหลังจากที่เกษียณ
ครับ
มีอีกประเด็นหนึ่งถูกพูดถึงมากจากกรณีคลิปเสียงท่านนายกนะคะ พรุ่งนี้จะศาลจะตัดสินละในส่วนของปัญหานี้อะไรเงี้ยค่ะท่านได้ ติดตามยังไงไหมคะ
อ๋อเขาเขาจะตัดสินวันไหนครับผมผมไม่ค่อยได้รู้
พรุ่งนี้ค่ะยี่สิบเก้าสิงหาอ่า
ผมไม่ค่อยได้ติดตามก็ถือว่าเป็นเรื่องของท่านนะผมก็ผมเข้าใจก็ท่านก็ คุยกับผมเรื่องนี้อยู่ท่านก็มาเยี่ยมแล้วก็ก็นั่งรถไปด้วยกันนั่นแหละ
อืม
ทั้งท่านภูมิธรรมแล้วก็ท่านนายก ผมก็ให้กำลังใจเพราะว่า บางสิ่งบางอย่างมันก็มันอาจจะเกิดขึ้นได้ในในส่วนที่ทั้งตั้งใจหรือไม่ตั้งใจหรืออย่างไร ตัวนี้ผมไม่ทราบ
อืม
แต่สิ่งที่สำคัญคือก็ท่านนายกก็ต้องไปตอบคำถามสังคมตอบคำถาม ผู้ที่เขาแข่งคาใจแล้วก็ ให้ให้มันชัดเจนแล้วก็ช่วยเหลือประเทศชาติต่อไปถ้าถ้ามีโอกาสขึ้นอยู่กับคนไทยครับ
อืม
ให้โอกาสท่านยังไงหรือไม่
ส่วนตัวยังติดใจอะไรไหมคะ
ไม่ได้ติดใจอะไรครับผมตั้งแต่ครั้งแรกผมก็ ผมรับทราบได้ยินได้ฟังก็ ผมก็ปล่อยวางไม่ได้มีอะไร
ค่ะ
คือว่าผมผมก็ ทำหน้าที่ทหารผมยังเป็นแม่ทัพ
อืม
ท่านก็คือนายกในห้วงเวลานั้น
อืม
นะครับเราก็ต้องยึดถือสายการบังคับบัญชาอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ครับ
แต่ว่าเรื่องนี้ก็อยู่ในกระบวนการของศาลแล้วยังไงก็ว่าไปตามอ่า
ทราบอยู่แล้ว ก็ไปตามนั้นครับเป็นเรื่องการเมืองเป็นเรื่องที่ท่านต้องไปไปดำเนินการต่อครับ
อืมค่ะแล้วก็อยู่ที่การพิจารณาของศาลนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อือฮึค่ะเอ่อ ตอนนี้เองนะคะในในสถานการณ์ภาพรวมท่านก็เชื่อเชื่อมั่นว่าเราก็สามารถที่จะโอเคดูแลสถานการณ์พี่น้องประชาชนเองนะคะเอ่อจะอยากจะให้เอ่อเอ่อติดตามหรือเตรียมตัวอะไรยังไงหรือเปล่าคะฝากเน้นย้ำใช่ค่ะก็หลายคนยังยังยังหวั่นหวั่นอยู่นะยังเก็บกระเป๋าเตรียมอพยพกันอยู่เลย
สถานการณ์ชายแดนใช่ไหมครับ ก็ ก็ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะสี่จังหวัดชายแดนนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ขัดแย้งก็ขอให้เฝ้าติดตามสถานการณ์ด้วย แต่ห่วงนี้ยังไม่มีสิ่งบอกเหตุอะไรที่จะ ชี้ว่านำไปสู่การปะทะกันโดยใช้ ใช้อาวุธสงครามนะครับ ก็ขอให้พี่น้องก็ได้ใช้ชีวิตปกติแต่ว่าจุดไหนที่ทหารเขาห้ามเข้าโดยเฉพาะ ไปใกล้แนวชายแดนมากเขาก็จะห้ามเข้าก็ขอความร่วมมือด้วยนะครับจนกว่าสถานการณ์ที่จะ
อืม
คลี่คลาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางทางฝ่ายความมั่นคงก็จะแจ้งให้ทราบ แต่ขณะนี้อยู่ในกระบวนการที่หยุดยิงชั่วคราวนะครับ ชั่วคราวยังยังยังไม่ได้ถาวรครับ
อืมค่ะท่านคะตอนนี้พื้นที่ที่น่าห่วงที่หนองจานแต่ว่าอยู่ในพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งแล้วก็ตอนนี้เองชาวบ้านว่าโอ๊ยทำไมถึงไม่ทำแบบทางภาคสองท่านแม่ทัพภาคหนึ่งทำไมไม่ทำแบบแม่ทัพภาคสองอะไรเงี้ยค่ะท่านเห็นสถานการณ์ตรงนั้นแล้วอยากมองมองว่ายังไงบ้างคะ
ก็เห็นใจเห็นใจหน่วยความมั่นคง เห็นใจท่านผู้ว่าสระแก้วนะครับ
อืม
เห็นใจท่านแม่ทัพภาคหนึ่ง เพราะว่าพื้นแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกัน
อืม
บริบทไม่เหมือนกัน ตรงนั้นผมไม่ทราบ นี่ต้องให้ท่านแม่ทัพภาคหนึ่งเป็นผู้ชี้แจง แล้วก็แก้ปัญหา ในฐานะผอรมนภาคหนึ่งด้วย
อืม
ท่านก็ผมว่าหน่วยความมั่นคงหลายๆส่วนทั้งกองบัญชาการทหารสูงสุดก็เห็นว่าลงไปช่วยกัน
อืม
ผมว่าน่าจะมี แนวทางออกที่ดี
ค่ะ
ที่ดีนะครับ ต้องต้องดูด้วยว่าตรงนั้นก็ ถ้าว่าไปมันก็เป็นความละเอียดอ่อนของประชาชน
อืม
ทหารกับประชาชนมันก็เป็นอะไรที่มันไม่ค่อยตรงข้ามกันอยู่แล้ว
อืม
อันนี้ก็ก็เป็นกำลังใจให้ครับเป็นกำลังใจให้ครับครับ
ค่ะ ค่ะนะคะก็แน่นอนค่ะเดี๋ยวยังไงท่านก็ ยัง ช่วยประเทศชาติบ้านเมืองนะคะช่วยในการรักษาแผ่นดินไทยรักษาอธิปไตยของไทยอย่างเต็มที่ไม่ว่าหลังจากนี้นะคะหนึ่งเดือนสุดท้ายเนี่ยจริงๆแล้วอยากทำอะไรมากที่สุดคะ
ครับ ก็ทำหน้าที่ป้องกันชายแดนให้ดีที่สุด ทำหน้าที่ที่เรายังมี อยู่ในตำแหน่งอยู่ครับ
อืม
ตำแหน่งเราคือแม่ทัพ ก็คือแม่ทัพก็สวมหมวกสามใบหลักๆ หนึ่งแม่ทัพศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สอง
อืม
ก็ไทยเขมรนี่แหละ ต้องทำหน้าที่ให้ดี อันที่สองพรมนภาค ก็ดูแลรักษาความมั่นคงภายใน ยี่สิบ จังหวัด ร่วมกับท่านผู้ว่าให้เรียบร้อย
ค่ะ
และอันที่สามคือเรื่องยาเสพติด พอ
อืม
พอศูนย์ป้องกันศูนย์ปราบปรามยาเสพติด
ค่ะ
ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตัวนี้เรื่องยาเสพติดก็ก็เผลอไม่ได้เหมือนกัน เราก็พยายามที่จะสกัดกั้นตามแนวชายแดน
สุดท้ายถ้าจะขอของขวัญอะไรให้กับตัวเองได้นะคะจะขออะไรคะ
ขอของขวัญ
อ่า
<laughs> เป็นคำถามที่น่าคิดนะ
อืม
ก็ ก็อยากให้คนไทยรักกันนะครับ แล้วก็ อยากได้แผ่นดิน
ได้แผ่นดินของเราคืนมารักษาแผ่นดินเอาไว้
โอเคครับ
จากหัวใจ <laughs> ขอบคุณนะคะ